สวัสดีครับน้องบีครับ
สวัสดีค่ะ
เป็นไงครับช่วงนี้ควายที่ได้มาหมดเกือบทุกตัวครับน้องบีหัน
แม่นค่ะ เบิดทุกคลิปเลยค่ะ
ได้ยินข่าวว่าหันมันดังหลายจะว่ามีมิจฉาชีพเขามากวนน้องบีจั่งใดครับเว้าให้ฟังแหน่
แม่นค่ะ มิจฉาชีพเพิ่นมาเอารูปควายน้องบีนี่ล่ะจ้าไปหลอกกินมัดจำพี่น้องเกษตรกรเราแต่ว่าก็เพิ่นเห็นควายถูกก็มีผู้มัดจำไปแหน่อยู่ค่ะ
ครับ
ค่ะ แต่ว่าคันผู้ใดอยากซื้อกับคอกน้องบีก็เบิ่ง Facebook ของพี่หมูหัน แล้วก็โทรมาเบอร์น้องบีเด้อจ้าบ่ต้องโทรไปเบอร์มิจฉาชีพเบอร์มิจฉาชีพนี่เพิ่นจะเอารูปน้องบีใส่แล้วก็เอาเบอร์โทรมิจฉาชีพใส่นั่นนะค่ะ
ครับ
บัดนี้เพิ่นก็โทรไปมัดจำกับมิจฉาชีพเลยจั่งซี้นะค่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็คือว่าไงว่าถ้าสิมาซื้อนำน้องบีนี่สามารถวิดีโอคอลได้เนาะเห็นหน้าตาสวยๆแบบนี้จั่งสิเป็นของน้องบีแม่นบ่ครับ
แม่นค่ะ ค่ะ แล้วก็
เพราะว่า
เบอร์โทรน้องบีนี่ add LINE มาได้ค่ะ
ครับก็คือว่าไงเป็นเบอร์น้องบีชื่อน้องบีเนาะครับเนาะ
ค่ะ
อ่ะวันนี้เบิ่งควายตัวแรกตัวนี้หล่อๆนี่ลูกตัวใดครับน้องบี
ค่ะตัวนี้เป็นลูกชายนครหลวงค่ะ
พี่น้องครับเพิ่นว่าตัวเนี้ยเป็นลูกชายนครหลวงครับนี่หล่อคักพี่น้องครับว่าไงว่าจุดเด่นครับน้องบีควายตัวนี้
ค่ะ ค่ะ น้องบีมักแข้งขาเพิ่นค่ะพี่หมู
แข้งขาเนาะ
ค่ะ ค่ะ หน้าตาหล่อค่ะ ลำโต smooth ดีค่ะ น้องบีเพิ่งไปสนเขามามื้อนี้ล่ะค่ะ
ว่าไงว่าน้องบีว่าขายดีแล้วพี่น้องถามหาหลายอยากได้ควายตัวผู้น้อยเอาไปคุมฝูงเอาไปจับสัตว์พี่น้องเพิ่นว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มื้อนี้น้องบีเลยไปคัดตัวผู้น้อยหล่อๆมาฝากพี่น้องเกษตรกรครับ
แม่นค่ะ
ตัวนี้แม่เขาสูงเท่าใดครับน้องบี
แม่สูง150ค่ะ
แม่สูง150เนาะ
ค่ะ
ตัวนี้อายุเท่าใดครับน้องบี
ตัวนี้อายุ7เดือนจ้า
7เดือนเนาะ
ค่ะ 7เดือนสูง121ค่ะ
เพิ่นบอกว่า 7เดือนสูง121เนาะ
ค่ะ
ไอ้เบิ่งแล้วนะพี่น้องครับตัวจริงๆอ่ะคือเขาสวยแล้วก็สิ่งที่มักที่สุดก็คือนี่พี่น้องครับเบิ่งนะครับแข้งขาใหญ่
ค่ะ ขาใหญ่เล็บจิกดีค่ะ
ครับพี่น้องครับก็คือแข้งขาใหญ่แข้งขายาว
ค่ะ ลำโตยาวดีพร้อมเด้อค่ะพี่หมู
นะครับ ครับคือตัวนี้เขายังอายุน้อยอยู่เนาะน้องบีเนาะ
ค่ะ แม่นค่ะแม่นค่ะ
แต่ว่าบัดนี้เขาก็อนาคตไปไกลหนึ่งคือพันธุกรรม
ค่ะ ค่ะ
สองน้ำเลี้ยงพี่น้องครับแล้วก็สามคือได้เรื่องอัตลักษณ์ควายไทยนะครับยืนแข้งขาดีพี่น้องครับตัวนี้นะครับเอาน้องบีครับมื้อนี้นะครับขันหาควายตัวนี้นะครับงามๆสีน้องบีฮ้องเขาได้ครับตัวนี้
ค่ะ น้องบีเปิดไว้27,000 บาทค่ะ
27,000 บาทเนาะ
ค่ะ
อันนี้คือราคาห้องนะน้องบีเนาะ
แม่นค่ะ
เอาพี่น้องครับตัวนี้คนห้องไว้27,000 บาทครับถ้าผู้ใดสนใจตั้งแต่ติดต่อน้องบีมาเดี๋ยวผมตัวต่อไปครับน้องบีครับ
ค่ะ
เอาวันนี้พี่น้องครับมาเบิ่งตัวต่อไปพี่น้องครับตัวนี้นะครับเป็นควายของน้องบีน้องบีครับควายตัวนี้ลูกตัวไหนครับน้องบี
ตัวนี้เป็นลูกชายเพชรลำโขงค่ะ
ลูกชายเพชรลำโขงเนาะ
ค่ะ
อายุครับผม
อายุ10เดือน
อายุ10เดือน
ค่ะ สูง129ค่ะ
พี่น้องครับว่าอายุ10เดือนนะครับสูง129ครับพี่น้องครับตัวนี้น้องบีมักหมดไหนมันครับตัวนี้
ค่ะ น้องบีมักขาเพิ่นเด้อค่ะพี่หมูขายาวดีจ้ะ
ขายาวเนาะ
ค่ะ ขายาวเล็บกระจิกดีค่ะ กระดูกโครงสร้างนี่มาเต็มเลยค่ะ
ให้แม่นว่าเป็นลูกเพชรลำโขงของผู้ลางคนที่ว่าเป็นลูกของสร้างอุดรพุ่นเนาะเพราะว่ามันแข้งขายาวพี่น้องครับตัวนี้นะครับแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
หน้าตาพี่น้องครับเบิ่งนะครับแต่ว่าตัวนี้เพิ่นว่าเป็นลูกเพชรลำโขงมันเป็นควายน้อยพี่น้องครับตัวนี้มันอาจจะได้อ้วนแต่ว่ามันจะให้เรื่องโครงสร้างก่อนเนาะ
โครงสร้างมาก่อนเลยค่ะ ตัวนี้แม่เพิ่นสูง149 150คือกันค่ะ
แม่เพิ่นสูง149เนาะเพิ่นบอกว่าตัวนี้จุดเด่นก็คือเรื่องกระดูก
ค่ะ
ขายาวพี่น้องครับตัวนี้ คือขายาวแต่ว่าหั้งบ่อ้วนนะครับพี่น้องครับว่าไงว่า ขาดหญ้าขาดความสมบูรณ์แต่ว่าโครงสร้างมาแล้วพี่น้องครับแต่ว่าเฮ็ดอ้วนบ่ยากว่าตั้งแต่ให้มันได้กินอิ่มเนาะน้องบีเนาะ
ค่ะ ค่ะ แม่นค่ะ ว่างหั้นพายุเข้าบ่ได้หาหญ้าปานใดค่ะ
แต่ว่าว่าไงว่าตัวนี้คือได้เรื่องอัตลักษณ์ของไทยคือตาแต้มเนาะ
ค่ะ
ตาแต้มพี่น้องครับตัวนี้ตาแต้มบางแง่ได้แม่งกระบี่จับตาคนว่านะครับ
ค่ะ
แล้วก็แข้งขายาวครับพี่น้องนะครับแล้วก็ยังเป็นควายน้อยอยู่พี่น้องครับว่าไงว่าหน้าแข้งขายาวนี่มันเฮ็ดบ่ได้แต่ว่าหน้าอ้วนเฮ็ดได้
ค่ะ แม่นค่ะ
นะครับตัวนี้ น้องบีครับตัวนี้ ราคาได้ครับตัวนี้มื้อนี้
น้องบีเปิดไว้ 29,000 บาทค่ะ
29,000 บาทเนาะ
ค่ะ
อันนี้คือราคาห้อง
ค่ะ
อันนี้พี่น้องครับเพิ่นว่า29,000 บาทพี่น้องครับอันนี้คือราคาห้องครับพี่น้องครับห้องไว้ซื่อๆแต่ว่ามันหั้งบ่อ้วนแต่ว่าอ้วนเฮ็ดได้คราวเดียวพี่น้องครับเพราะว่ามันให้กินหญ้าดีครับก็แต่ว่าโบเรื่องความหล่อเขานี่คือได้
ค่ะ ค่ะ หล่อค่ะ หัวกะโหนกดีเด้อค่ะพี่หมู
เนาะ
ค่ะ หัวหมอทองดีค่ะ
ครับหัวหมอทองมันแปลงน้องบีมันเหลี่ยมติ
<chuckles> ค่ะ มันกลมดีไหมคะ <chuckles> ค่ะคือหม้อนึ่งเรานี่นะค่ะ
มันโหนกบ่ มันโหนก
หัวเพิ่น
เนินเนินจังซี่เลยบ่น้องบีครับ
แม่นค่ะแม่นค่ะ หัวโหนก
มัน หัวโหนกทอง
ค่ะ ค่ะ
อ๋อพี่น้องครับหัวโหนกทองดี ราคา
9,000 บาทค่ะ
29,000 บาทครับนี่คือราคาของซื้อเนาะ
ค่ะ
ไปเบิ่งตัวไปครับน้องบี พี่น้องครับวันนี้นะสำหรับผู้ใดที่มาควายเผือกเนาะน้องบีเนาะ
ค่ะ
เอามื้อนี้นะบอกไงว่าตัวนี้ก็เป็นจริงๆแล้วมีคนที่มาจำหมดละคนอยู่อิสราเอลเนาะน้องบีเนาะ
แม่นค่ะ เพิ่นรอเงินเดือนออกค่ะ
เรากันนั้นออกก่อนแต่ว่าวันนี้เขาได้มาแล้วที่คลิปให้พี่น้องเบิ่งซื้อพอวันนี้เขาได้มาแล้วเนาะเอาน้องบีครับควายตัวนี้ลูกตัวอะไรครับน้องบี
ค่ะ ค่ะ เป็นลูกชายก้องสยามค่ะ
ลูกชายก้องสยามเนาะ
ค่ะ
อายุครับน้องบี
อายุ 6 เดือน สูง 113 ค่ะ
อายุ6เดือนพี่น้องครับสูง113เนาะ
ค่ะ
ควายเผือกบางตัวนะครับมันสิบ่ใหญ่เท่ากับควายดำ
ค่ะ
แม่นบ่บางเทื่อควายดำมันสิใหญ่แล้วกว่าควายเผือก
แม่นค่ะ ค่ะ
ตัวนี้นะครับก็คือว่าอันเนี้ยคือเขาอายุประมาณ6เดือนพี่น้องครับแต่ว่าเป็นลูกของก้องสยามพี่น้องครับ
ค่ะ ค่ะ
ความสูงเท่าไหร่กันน้องบี
สูง 113 จ้า
สูง113เนาะ
ค่ะ
ไอ้ว่าไงว่าตัวนี้นะครับก็ยังเป็นควายน้อยอยู่เนาะน้องบีเนาะ
ค่ะ
ก็เพิ่งสวนเข้ามากันพี่น้องครับตัวนี้ก็บ่ซึ่งสวนเข้าหรอก
ค่ะ บ่มีกะเลยเด้อค่ะพี่หมู
แม่นบ่
ค่ะ
ไม่มีกะใช่ไหม
ไม่มีกะเลยค่ะ
บ่มีกะพี่น้องครับตัวนี้ครับก็คือว่าไงว่ายังเป็นควายน้อยอยู่เขามองบ่ออกว่าสิใหญ่บ่ใหญ่แต่ว่าหาหน้าตัวสีดำมันมองออกของมันแข็งขาใหญ่เนาะน้องบีเนาะแต่ว่าตัวนี้มันอาจจะเป็นควายที่บ่ใหญ่ปานใด
ค่ะ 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 ตัวนี้แม่เพิ่นสูง 142 ค่ะ
แม่เพิ่นสูงอาชีพ2เนาะ
ค่ะ
มาหาตีควายเขาเจ้าแล้วเพิ่นเลยบ่ค่อยได้ขายเพิ่นว่านะครับเพิ่นบอกว่าหมูหันเฮ็ดคลิปบ่เคยย่องของเพิ่นจักเที่ยมีแต่มาตีแต่ว่าเฮาบอกให้พี่น้องได้คิดตามเนาะ
<chuckles> ค่ะ
แม่นบ่น้องบีเพอบางเทื่อถ้าย่องว่าสวยๆๆๆๆทุกอย่างบัดนี้เวลามันบ่ตรงปกเขาเจ้าก็ด่าเฮาอีกแม่นบ่น้องบี
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าตัวนี้ถือว่ามันก็เป็นควายน้อยอยู่ถ้าได้เป็นตัวใหญ่นะครับเป็นลูกของก้องสยามอายุ6เดือนนะครับเอาน้องบีครับมื้อนี้ราคาได้ครับมื้อนี้
ค่ะ ค่ะ น้องบีเปิดไว้ 15,000 บาทจ้า
15,000 บาท ก็ถือว่าเป็นราคาแบบมินิเนาะน้องบีเนาะ
ค่ะ เอาไปเลี้ยงใส่หญ้าไว้ค่ะ เอาไปจับสัตว์ค่ะใหญ่ขึ้นก็สิได้เป็นพ่อพันธุ์คอกเฮานำค่ะ
สำหรับคนที่ชอบควายเผือกเนาะบางตัวใหญ่แต่มีกะ
ค่ะ
บางตัวงามแต่ว่ามีด่าง
ค่ะ
บางตัวดังดังนี่คือเป็นกะนะครับตัวก็มีกะแต่ตัวนี้คือชมพูปอดเลยน้องบีเนาะ
ค่ะ ค่ะ แม่นค่ะ
เอาราคา15,000 บาทเนาะน้องบีเนาะ
ค่ะ
บัดนี้ถ้าผู้ใดสนใจน้องบีฟาร์มแถบตอนนี้
098 ค่ะ
เบอร์โทร 098
ค่ะ 226
226
1413
1413
ค่ะ ที่อยู่น้องบีกะอยู่บ้านโนนปลาเข็งจ้าตำบลภูเขาทองอำเภอหนองพอก จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
เอาอันนี้คือเป็นคนภูเขาภูของก่อน
ตำบลภูเขาทองค่ะ
ภูเขาทองเนาะตำบลหนองพอกเขตเทศบาลเนาะครับเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เอาสำหรับวันนี้เมื่อก่อนละผมสวัสดีครับ
ค่ะ